สวัสดีครับ Freedom Bike Thailand Channel ครับ ก็วันนี้อย่างที่ที่คุยกันค้างไว้อาทิตย์อ่าคลิปที่แล้วนะครับว่าจะให้ดูความความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าสำหรับที่ที่ขัดสไลด์มาก็ คร่าวๆเป็นเวลาประมาณผมทำมาประมาณสามเดือน สามเดือนนะครับ เดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นซองของโบกี้วันนะสุดท้ายผมก็ต้องมาใช้ซองอันเนี้ย ผมว่ามัน มันโอเคสุดละสำหรับผมนะครับมันมันเป็นเป็นซองแบบ ไม่รู้เดี๋ยวมันก็มันเป็นคือมันเป็นหนังแท้ แล้วก็เวลาถามว่าเวลาถ้าพกในอ่ะ แล้วเหงื่อมันออกอ่ะ คือมันก็ซึมหนังแต่ว่ามันไม่มันไม่ซึมถึงข้างในแล้วก็เวลา ตากแดดมันก็มันก็แห้งมันก็ปกติแล้วก็ไม่เป็นไรก็ผมรู้สึกว่าผม ตอนนี้ผมโอเคกับซองโบกี้วันนะ เท่าเท่าที่ลองใช้มาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค อ่าจับถือปืนทุกครั้งตรวจสอบความปลอดภัยก่อนทุกครั้งนะครับอ่าปลดแมกกาซีนนะครับดูว่าไม่มีแมกกาซีนอยู่ข้างล่างแน่นอนเอานิ้วเขี่ยนะครับ แล้วก็ ขึ้นสไลด์ ขึ้นสไลด์ค้างไว้นะครับ เช็คลูกในรังเพลิง เอานิ้วเขี่ยว่าไม่มีแน่ๆนะครับ ปลดสไลด์ กระชากทิ้ง ไปอีกสัก สองสาม ครั้ง นะครับ ดูอีกทีว่าไม่มีแน่ๆลั่นไกไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ โอเค อ่ะผมให้ดูใกล้ๆอย่างละเอียด สำหรับสไลด์ที่ผมขัดมานะครับ เนี่ยอันนี้คือสามเดือนแล้ว ไม่มีผลเลยนะพี่น้อง เพราะว่าอย่างที่บอกไงครับว่า ว่าสเปคอะสเปค sigp สามหกห้า เนี่ยมันดีตรงที่ว่า สไลด์มันเป็นสแตนเลส พี่น้อง คือสไลด์มันเป็นสแตนเลสมันดีกว่า อ่าหลายหลาย หลาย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 แบรนด์เลยดีกว่าบางทีแบรนด์ที่แพงกว่านี้ สไลด์มันยังเป็นเหล็กเลย แล้วก็รุ่นที่เขานิยมนิยมกันอ่าที่เอ่อที่ผมไม่ชอบอะ ที่ผมไม่ชอบเป็นการส่วนตัว นั่นก็คือสไลด์มันเป็นเป็นเหล็ก นะครับซึ่งเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันมันค่อนข้างจะจะลำบากนิดนึงเพราะว่าอย่างตัวเนี้ยสไลด์มันเป็นสแตนเลสแล้ว อ่ามันไม่ขึ้นสนิมแน่ๆ มันเป็นสแตนเลสที่ ที่ไม่ขึ้นสนิมมันก็มีจะมีสแตนเลสบางบางอย่างที่มันขึ้นสนิมสำหรับสำหรับผมผมผมทดสอบแล้วก็คือเอาตัวตัวปืนตัวเองเลยทดสอบเลยผมมาตั้งใจว่าตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดถ้าสมมุติว่าขัดสไลด์แล้ว แล้วเกิดมันเป็น มันขึ้นสนิมอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะส่งทำสี เซราโคสอะไรอะไรประมาณนั้นไปนะครับ แต่ว่าโอเค เท่าที่ทำมามันไม่เป็น มันไม่เป็นก็ก็โอเคแหละพอใจเลย เพราะว่า พื้นที่ผมอยู่ที่ที่ผมแจ้งไปนะครับว่าพื้นที่ที่ผมอยู่มันค่อนข้างเค็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใกล้ทะเลใกล้อะไรด้วย แล้วก็ มันก็เลยทำให้ สนิมขึ้นง่าย แต่สแตนเลสอันนี้มันไม่ขึ้น แล้วถามว่าดูแลไหม ผมบอกตรงๆเลยนะ หลังๆเนี่ย หลังๆผมดูแลน้อยมาก ก็ อย่างเมื่อก่อนนะผมล้างปืนประมาณ ประมาณอาทิตย์ละครั้ง ถึงสองครั้ง แต่ว่าหลังๆเนี่ย บางที อาทิตย์หนึ่งยังไม่ได้ล้างเลย สองอาทิตย์ยังไม่ได้ล้างเลย แล้วก็คือพกปฏิบัติหน้าที่ทุกวัน นะครับ พก พกไปทุกครั้ง แล้วก็อย่างช่วงเดือนที่ผ่านมานี่งานเยอะด้วย งานเยอะก็คือพกไปตลอด มันก็ ก็ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไร แล้วก็ไม่ ไม่ คือบอกตรงๆไม่ได้ดูแลเลยอ่ะ ก็ไม่เป็นไร เนี่ยมันก็ไม่เป็นไรครับ แล้วอย่างพกอ่ะ ส่วนมากเลยนะ ส่วนมาก อ่า นอกเครื่องแบบจะ จะ จะพกใน พอพกในเสร็จแล้วเนี่ย ซึ่ง ซึ่งมันก็ต้องโดนกับ กับ กับเนื้อกับตัวเราอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ มันก็โดนเหงื่อโดนอะไรแน่ๆแหละ และอากาศอ่ะ ไม่ต้องโดนตัวหรอก อากาศที่เนี่ยวางไว้เฉยๆ มันก็ขึ้นสนิมแล้ว เพราะว่ามัน มันค่อนข้างจะเค็ม นะครับ มันขึ้นสนิมมันค่อนข้างจะเค็ม เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า ถ้ามัน ถ้ามันขึ้นอ่ะ มันขึ้นละ นะครับ อากาศมันค่อนข้างเค็มแถวๆเนี้ย นะครับ ก็ถ้าขึ้นมันขึ้นละ แล้วก็อุปกรณ์แต่งต่างๆ อืม ตอนนี้ผม ผมเปลี่ยนสปริงเข็มแทงชนวน เป็น เป็นของเดิม เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า เวลาสับอ่ะ มัน เวลาเข็มมันพุ่งกระแทก จานท้ายกระสุนน่ะ รู้สึกมันเบาไปนิดนึง ซึ่ง อืม จริงๆอ่ะเขาก็มั่นใจนะ อ่า ทาง ทางพี่การเองเขาก็บอกว่ายังไงมันสับแตกแน่ๆ แต่มันเป็นความ เป็นความไม่สบายใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมว่า ผมมองว่า น้ำหนักไกอะมัน มันเบาไปหน่อยนึง อย่างครั้งที่แล้วเนี่ย อย่างคลิปที่ผ่านๆมานะครับ มันเบาไปนิดนึง ผมก็เลยมา เปลี่ยนเป็นสปริงเข็ม เป็นสปริงเดิม เดี๋ยววัดน้ำหนักให้ดู เดี๋ยวผมหยิบที่วัดน้ำหนักก่อน อ่ะ ขึ้นลำ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ สามจุดสองสาม อันนี้คือดึงช้าๆนะ แต่ถ้าดึงเร็วอย่าง คือตอนแรกอะผมไม่รู้ว่าว่าเครื่องอะมันดึงช้าดึงเร็วเนี่ย แล้วน้ำหนักมันจะไม่เหมือนกัน คือดึงเร็วอะน้ำหนักมันจะน้อย น้ำหนักมันจะน้อยกว่านะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมดึงช้าให้ดูสักสามทีแล้วกัน เอาใหม่ สามปอนด์หกจุดหกออนซ์นะครับ อันนี้ไม่ใช่ เมื่อกี้ไม่ใช่ สามจุดสองสาม สามปอนด์สองจุดสามออนซ์ อันนี้ สามปอนด์หกจุดหกออนซ์ สักสามครั้งนะครับ แล้วก็หาค่าเฉลี่ยกัน สามปอนด์ศูนย์จุดสี่ออนซ์ ค่าเฉลี่ยได้ สามปอนด์สามจุดหนึ่งออนซ์ ก็โอเคนะ สามปอนด์ อ่า สามปอนด์ อ่า แล้วก็ ห้า ห้าออนซ์ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็ยังโอเค อืม อันนี้มันได้ สามปอนด์สามจุดหนึ่งออนซ์ ผมว่ายังมัน มัน มันก็ยัง อ่า มันก็ยังค่อนข้างจะ จะเบาไปด้วยซ้ำไป อ่ะ อันนี้ผมลองกระชากเร็วๆดู เนี่ยเห็นไหม กระชากเร็วๆมันได้หนึ่งกว่าเอง เห็นไหมครับ แต่เขาวัดกันจริงๆอ่ะ มันจะต้อง ต้องค่อยๆดึงมา เนี่ยนะครับ ค่อยๆดึงมา เนี่ย บางทียังได้สอง สองออนกว่าเลย เนี่ย สองออน สองจุดหนึ่งห้า สองปอนด์ สองออน สิบห้าจุดห้าออน แต่อันนี้ผมวัดปลายไกลเลยนะ เนี่ยเห็นไหมพี่น้อง ผมเกี่ยวที่ปลายไกลเลยนะ เนี่ยปลายไกลอ่ะ ดึงช้าๆ สองปอนด์ สิบสี่จุดห้า ออนเนี่ย โอเคแล้ว ผมว่าโอเคแล้วนะ ขนาดเนี้ย ซึ่งความรู้สึกผม ผมว่ามันเบามาก เนี่ยดูนะพี่น้อง น้องดูนะ ดูนะ แค่กดแค่เนี้ย เนี่ย เนี่ย แค่กดแค่เนี้ย เนี่ย นิดเดียวเอง reset แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมดัด ดัดสปริง อ่า สปริงคืนไกด้วยข้างใน อ่า ที่ผมบอกนะครับ ดัดสปริงคืนไกด้วย เหมือน เหมือนคลิปที่ ที่ ที่ก่อนหน้านี้ที่ทำไปนะครับ สปริงคืนไก ก็ ก็ได้ ได้ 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 ได้ผลที่น่าพอใจ คือเรามานั่งมโนอ่ะพี่น้อง มัน มัน มันไม่ชัวร์หรอก ยังไงอ่ะ มันฟ้อง เครื่องมันฟ้องอยู่แล้ว ว่ามันได้แค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะมานั่ง อย่างผมคุยกับพี่การเรื่องนี้เหมือนกัน เขาบอกว่า โอ้ต้องใช้เครื่องวัดเพราะไม่งั้นเนี่ยคนเรามานั่งมโนอ่ะ มันมโนกันไม่ เราก็รู้สึกอะรู้สึกอะเรารู้สึกเราคิดไปเองไงเอ้ยผมก็คิดว่าผมหล่ออะไรเงี้ยแต่จริงๆอะ ผมส่องกระจกผมก็ว่าผมหล่อแต่คนอื่นไม่ได้ว่าว่าผมหล่อไง เข้าใจไหมครับคนอื่นเขามองผมว่าอืมแบบน่าเกลียดอะไรกันไม่ไม่ไม่ได้หล่อเลยอะไรเงี้ย เนี่ยมันก็เหมือนกันว่าเรามานั่งมโนเองอะกับ กับมันมีมันมี เครื่องวัด มันจะชัวร์กว่านะครับก็โอเคคลิปนี้ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน ไม่เป็นสนิมนะพี่น้อง ไม่เป็นสนิมนะ ถอดให้ดู ด้านในก็ ก็โอเค สำหรับสามหกห้านะ เนี่ยทุกอย่างยัง ยังปกติอยู่เหมือนเดิม เนี่ยนะครับ สปริงสี่ตัวที่ชุดลดน้ำหนักก็จะมี สปริงสมอนะครับแล้วก็สปริงเข็มทางชนวนที่อยู่ด้านในตรงนี้ เนี่ยนะครับตัวใหญ่ๆที่อยู่ด้านในตรงนี้ แล้วก็จะมี สปริงเซีย ที่มันอยู่ตรงนี้ นะครับที่มันอยู่ตรงนี้เปลี่ยนยากๆเนี่ยตัวนี้สปริงเซียนะครับแล้วก็จะมีสปริงคืนไกที่ที่ผมมาดัดขาอยู่ข้างใน นั่นแหละครับ นี่แหละก็ประมาณนี้สำหรับชุดลดน้ำหนัก อ ของ Armory ครับ Armory ครับมีสี่ชิ้นนะ Armory ครับจะมีสี่ชิ้นพี่น้องแต่ถ้าเกิดถ้าเป็นถ้าเป็นของของแบรนด์อื่นอ่ะมันอาจจะมีสามหรืออะไรยังไงก็ก็ก็แล้วแต่แต่ว่าผมผมว่าสี่ชิ้นโอเคจบสุดละนะครับ Armory ครับก็ โอเคไม่ได้บ้าแบรนด์ไม่ได้อะไรแต่บังเอิญแบรนด์มันดีก็ก็ก็ว่าไปตามนั้นนะครับ ไก ที่ปัดเงามาก็ยังไม่ได้ขึ้นสนิมอะไร เพราะว่าดูแล้วก็น่าจะเป็นสแตนเลสแหละถ้าไม่งั้นมันขึ้นมาละ แล้วก็ ปุ่มปลดแม็กเหมือนกันนะครับผมปัดเงาก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน ก็เรียบร้อยก็ไม่มีอะไรส่วนด้าม Wilson Combat ป่านี้ก็ยังไม่หลวมพี่น้อง นะป่านี้ยังไม่หลวมมีแต่ขึ้นลงตรงเนี้ยมันมัน มันคอนหน่อยเพราะว่า ผมว่าหมุดตรงเนี้ย หมุดตรงเนี้ยมันมัน เขาเรียกอะไรสลักเหรออืมสลักสลักล็อกเนี่ยมันมันเหมือนกับว่ามันมันจะเล็กไปนิดนึง นะครับก็เนี่ยจะมีแต่ขึ้นลงตรงเนี้ยคอนแต่ถ้าถอยหลังเดินหน้าเนี่ยไม่มีเลยไม่มีเหมือนกับเหมือนกับ เฟรมเดิมที่ที่ที่มันแบบงอกแงกงอกแงกงอกแงกเลยนะครับไม่มีเลย อันนี้โอเคเลย ก็โอเคสำหรับของแต่งเดี๋ยว คลิปหน้าดูเรื่องกระสุนกัน พี่น้องเห็นไหมบางทีกระสุนเราใช้ไปนานๆเนี่ยแล้วแล้วเราไม่ได้ยิงไม่ได้เลยแหละมันแบบว่า สภาพมันจะแบบ หมองๆอะ หมองๆอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมพี่น้องเดี๋ยวผมมีวิธีทำนะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำให้ดูคลิปหน้าซึ่งซึ่งซึ่งทำไปแล้วมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับ กับลูกกระสุนเลย นะครับมันก็ก็ทำให้มัน ให้มันน่าใช้ขึ้นให้มันเวลาเราดึงออกมาแล้วคนมันเห็นว่าโอ้ยลูกใหม่ตลอดเวลาพี่จริงๆไม่ใช่หรอกลูกเก่าแล้ว แล้วก็ผมก็เคยเอาลูกแบบเก่าๆเลยแล้วก็มาลองทำดูก็ ก็โอเคนะ ก็ก็ ก็สวยแล้วก็ ก็ใช้ปกติ นะครับโอเคขอบคุณมากๆครับจาก Freedom Bike Thailand Channel ครับ